เสียงกลองกระหึ่มเมืองสตูลนะครับ นี่คือวันกินเจนะครับ กินผักของเมืองสตูลนะครับ นี่พาไปเล่ม้าทรง <laughs> ว้าย ไม่ใช่ม้านี่ พาไปเล่นะครับ ว่าม้าทรงที่เทพเจ้าเข้าทรงนี่ เวลาออกเขาออกพันพรือนะครับ นี่ม้าทรงลุยใช่ไหมนะครับ เตรียมตัวที่จะออกจากร่างนะครับ เทพเจ้าจะออกจากร่าง ไอ้ ผมตีกลองมันจังเลยครับ <laughs> เวลาม้าทรงออกจากร่างนะครับ จะออกพันพรือ นี่ ทะเลนะครับ บึ้ง <laughs> นี่คือม้าทรงออกเลยครับ นี่ม้าทรงอาวุโสกับโกลินะครับ ก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับม้าทรงทั่วไปนะครับ เวลาเอาดาบออกจากปาก เอาเหล็กแหลมออกจากปากนี่เป็นพันพรือนะครับ โกลินี่จะช่วยนะครับ ทำให้ โกลิก็คือม้าทรงอาวุโสนี่ใครๆก็ต้องรู้จัก แล้วข้าพาไปเลยไฮไลท์ของงาน นี่เกี้ยวครับ ห้ามเกี้ยวลูกฟัดเป็นเบิ้ลๆนัดนะครับ มาจุดที่กลางขากลางตีนกลางหน้าแข้ง <laughs> ก็มาจุดเป็นโอ้โหควันนี่หน้าแข้งนี่เก้านะครับ ไม่ใช่ท่าเป้งนะครับ ก็เป็นบินปลาซิวนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งข้างหน้านี่พาไปหน้า แต่ข้างหลังพาไปหลังนะครับ เพราะว่าข้างหน้าจะดันไปหน้า คือข้างหลังจะต้องดันไม่ให้เข้านะครับ ก็เพราะว่าเพื่อความสนุกความตื่นเต้นนะครับ ของการห้ามเกี้ยวทั้งหมดนะครับ นี่คือไฮไลท์ทั้งหมด นอกจากม้าทรงแล้วก็คือห้ามเกี้ยวครับ นี่คือเทศกาลกินเจเมืองสตูล